ดูสิ
ปาล์ม
ฟ้าสวยขนาดพี่ปาล์มต้องถ่ายฟ้าก่อนแล้วค่อยลงมาถ่ายพวกเราอ่ะ
มึงไม่ได้มาประมาณหลายร้อยเทปมากมึงยังทิ้วลงมาจากฟ้าเหมือนเดิมเลย
ใช่ไหม
ไม่เป็นไรนะรายการไม่ได้ขนาดนั้นโอเคอะลองหาจุดอื่นที่จะทิ้วมาสิ
ไม่ เออ
มึงลองออกมาจากมันบ้างพร้อม
ซูมเอาซูมเอา
หนึ่งสองสามห้า
สองสาม
โอเคให้มันสื่อความหมายว่าต่อไปมันจะทำอะไรเป็นแบบนี้อืม
ครีเอทีฟ เอ่อ แล้วหมายความว่าต่อไปทำอะไร
สิแม่มันไปซูมมาจาก
บ้าจังเลยอะ
อ่ะ
ไปเลยเจ้าของเรือไปแล้วเรียกเรือเรียกเรือเล็กมารับกลับเลยกลับเลยอ่ะพี่วินโอ้โห
ใช่ ใช่
อ๋อเมื่อกี้ที่เขาเอาเรือมาเหรอ
ก็คือ ก็คือคุณวินน่ะ
อืม
อืม
นั่งเรือเล็กกลับไปแล้วและที่เห็นว่ายตีนกบออกไปนู้นป่ะก็คือเจ้าหน้าที่ประจำเรือได้ว่ายน้ำหนีตายกลับไปที่เกาะโดยทิ้งให้เราอยู่บนนี้ไปแล้วหลังจากที่อยู่กับเรามาครึ่งวันนะคะ
อืม อ๋อเข้าใจ อืม
อ่ะคุณผู้ชมได้เวลาถ่าย Wanna Be On Top ค่ะถ่ายรูปกันนะคะ
ค่ะ
ในช่วงนี้คุณผู้ชมอาจจะเป็นคุณผู้ด่าก็ได้หลังจากที่เห็นพวกเราแล้วอืม
ใช่ค่ะเทปนี้นะคะเราก็จะถ่ายรูปกัน
ขอโทษนะขอไม่มองกล้องเนาะขอมองไปไกลๆเนาะ
คอนเซปต์คืออะไรวะ
เออ
เรือมันโครง
คอนเซปต์คืออะไรวะลืมอ่ะ
คอนเซ็ปต์มันแบบเมื่อไรที่ you hold me just hold ล่ะไงแม่เราเป็นแบบเขาเรียกว่า
อ่า
sexy girl ในแบบเอ
อ่า
อแล้วฉันคือพิต้านะ
ไม่ต้อง
อ่
พัทลุง
อืม
า
เอ็กต้าผู้ชายที่จะมาวันนี้คือใครรู้ไหมคะ
ก็
ใครคะ
ใช่
นี่ค่ะฮิปฮอปบอยของเรา
ฮิปฮอปบอยอ๋อ
ไอ้อ้วนเอ้ย
เป็นเหมือนถ่ายถ่าย
เศร้าจัง
เออเสียงเปลี่ยนอะตอนแรกก็คิดตอนแรกบอกว่าให้ถ่ายชุดว่ายน้ำก็คิดอยู่นะแบบเอ้ยจะเอาอะไรดีเขินผู้ชายอะแบบเดี๋ยวเขามาแบบแตะเนื้อต้องตัวเราอะไรเงี้ยแล้วพอ
เออ
ไม่พอคิดไปคิดมาแบบ เขาไม่น่าจะจ้างมาไหมวะหรือว่าไงมันขึ้นเรืออะไรเงี้ยมันศพน่าจะเป็นอาจจะเป็นตากล้องของเราเองแหละอืม
ไม่แล้วอีกาวไปดิวพี่เจ้าของ
อ่าคุณ
พี่
อืม
วินคุณวิน
วิน
อ่า
เออให้มาถ่ายพี่วินบอกผมขอกระโดดน้ำดีกว่า
อืม อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขาเขินตัวเองนะเขาไม่อยากยุ่งกับเรา
เขาพูดว่ากระโดดน้ำตาย
เออ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
อ๋อแต่ตายมันเบาๆมันเบาๆบุ๊
สัญญาณมันไม่ดี มันตกคำว่าตายไป
ไม่ใช่พี่วินเขาจะถนัดเล่นน้ำเดี๋ยวเขากระโดดน้ำโชว์อะไรอย่างนี้
อืม
อ่
อ๋อ
ดีกว่า
เดี๋ยวมึงจะโดดน้ำมาเขาปะ
า
โดดดิ
หรอถ้างั้นมึงเหมือนกลุ่มเพื่อนผู้ชายที่มาเล่นน้ำเลยนะ
เฮ้ย
อ่ะเราจะต้องถ่ายรูปหมู่นะคะ
อืม
ค่ะ
การบนเรือนี้นะคะโดยรูปหมู่จะมีแค่สามคนเราไม่ได้
อืมอ่า
ก็จะมี extra ชาวเรากองเทยเที่ยวไทยทั้งหมดนะคะที่
ค่ะ
อ่า
จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาเป็น extra กัน
คือทั้งหมดนี้ก็อยู่ในรูปแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเขาเปลี่ยนชุดมาแล้ว
แป๊บนึงนะเปลี่ยนชุดมาแล้ว
ใช่
ก้าว
ทำไมอ่ะ
มึง sexy girl จังหวัดไหนเนี่ย
ฮิปฮอปตรงไหนก่อน
เซ็กซี่เลย
อ๋อเหรอ
มามาเช้ามาเช้าพี่อ้อยแม่บ้านทักว่าอะไร
ก้าวโหตั้งใจทำงานนะมาทางชุดนอนเลย มันมีกางเกงอีกตัวหนึ่งนี่ก็หุย นี่นี่ไม่ให้เกียรติขนาดนั้นเลยเหรอวะแบบ
มัดยอมเลยนะเว้ย
มึงไม่เท่าไหร่พี่สาวเกือบใส่มาเหมือนมึงแล้วเมื่อเช้า
เออมันชิลนะ
เออ
ชุดนอนหรอ
อาปาพร้อมแล้วไปถ่ายรูปกันค่ะ Wanna Be On Top ค่ะ
จ้า จ้า
ถ่ายรูปนะคะกับแก๊งเพื่อนนะคะในทะเลเหมือนมาปาร์ตี้กันนะคะ happy สนุกสนานนะคะคอนเซ็ปต์ในการถ่ายรูปของดิฉันก็คือ you see I'm happy
ฉันไม่ควรอยู่ตรงนี้กาควรไปอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเดี๋ยวแย่งพี่กอ
เขาต้องเด่นนะอันนี้เขาต้องเด่น
อ้าวเหรอเขาต้องเด่นเหรอ
แล้วเราทำไงอ่ะให้เขาทำไงอ่ะ
ยังไงหมายถึงว่าเขาจะไม่เด่นอย่างเงี้ยเหรอ
จะทำยังไงให้เขาเด่น
แก่มือบาง
เราก็เต้นกันเราเต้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 นกันเราเป็นเพื่อนเขา
เดี๋ยวก่อนแม่บีบก่อนเพลงอะไร
มึง
เราดวงเดือนไง
อีแม่มึงดวงตกค่ะมึงไม่ได้ดวงเดือนค่ะ
ในอีปาล์มเขาวัดเฟรมแล้วแล้วพอเขาแชร์ปุ๊บเขาพูดเลยวิวสวย
เมื่อไรที่อยู่
แม่อย่าเน้นสะโพกแม่ต้องเน้นสระผม มึงมึงตอนนี้เหมือนอะไรรู้ปะเหมือนพาคุณย่าที่ทำศัลยกรรมเรียบร้อยแล้วอายุที่ดูเด็กลงอ่ะมาเที่ยว
สะพานธันวา
เอออะไรอย่างเงี้ย
โอเคได้ feel feel
เออ feel feel เรือ Sun Voyage กลายเป็น Sun Voyage แม่แล้ว ดึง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 มึงกูจะร้องเพลงลิซ่าทำไมพอร้องลิซ่าในรูปนางมันออกมาเป็นดอกไม้ป่าวะ
แป๊บนึงร้องเพลงลิซ่าทำไมหันหน้ามาเจอลิเจียวะ
ทำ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 ร้องเพลงลิซ่าหันหน้ามาทำไมเจออาม่าวะ ดึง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 
เออยกแต่มือขวาอย่ายกแต่มือซ้ายบังกูหมด แต่ละคนก็คือขึ้นชื่อว่าเป็น sexy girl หมดอย่างเช่นกาวพี่หมิวนุชา ไม่ใช่ sexy girl แต่นี่ก็เลยจะใช้คอนเซ็ปต์ว่า sexy girl ค่ะ ตอนนี้รูปแรกก็คือพอหนึ่งสองสามปุ๊บทุกคนแยกย้ายกันกระโดดลงน้ำนะ
อ๋อรู้แล้วพี่เจนอยู่นี่ที่เหลืออยู่ข้างล่าง
เออ
อ
ถ้ารูปแรกทุกคนก็แยกกระโดดลงน้ำอ่ะรูปสองตั้งหน้าศพทุกคนเลยนะรูปสองคือตั้งหน้าศพทุกคนแบบแค่นี้เลยนะ
ก้าวไหนมึงบอกมึงจะถอดเสื้อไง
ไม่ได้ไม่มีมา
หมายถึงนมหรืออะไร ครับ
อ่า
สองสามอะยังไงก็ได้แต่พยายามมองกล้องพยายามมองกล้องทำท่าไหนก็ได้แต่พยายามมองกล้อง
โอเค
เนอจ๋าจ้า
เออเออหนึ่งสองสาม
ยกมือนะ
ค่ะ
แนงอ่ะยกมือนะน้องแนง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 
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เอามือลง
เหมือนมากายภาพ
ก็ไม่ได้เอามือลงปะเออแล้วคือยกตลอดอ่ะ
ทำไมได้สองกว่าเซตแรกอีกอ่ะ ไม่ต้องยกมือกันเยอะนะอี
ก็บอกให้ยกมือ
ได้ค่ะได้ค่ะพี่
เหมือนหนวดแมงกะพรุนมาหนึ่งสองสามไป
หยุดกันพี่มิวอย่ายกมือมันเหมือนล้วง
อยากเห็นภาพนั้นน่ะ
เมืองพ่อเมืองช่วยด้วย จะตั้งคอนเซปต์ใช่ปะนี่ก็ว่าเฮ้ยเต้นเต้นเนาะนี่ก็จะตั้ง dancing เนาะพี่มิวก็ถามขึ้นมาว่าเฮ้ยจะเอา dancing เหรอนั่นก็ต้องเต้นดิเมื่อกี้เลยพี่ว่าอ้าวก็ทุกคนก็เต้นหมดเมื่อกี้อีพี่มิวพูดว่าบางรูปฉันก็ไม่ได้เต้นนะ หนูจ้างมาเท่ากันน่ะก็ให้เงินเท่ากันน่ะทำไมไม่เต้นให้หมดอ่ะถ้าไม่ dancing แม่งคุณจะไปลำซิ่งนะ
ตื้อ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 แป๊บนึงพออีจุมอยู่นะทำไมเราเหมือนถ่ายโปสเตอร์เสน่ห์นางงิ้วเลยวะ
ไม่เห็นเต้นเลยอ่ะ
มันไม่มีเพลงเลยอ่ะ แป๊บนึงอยู่ระยองมึงปลดระว่างเหรอแม่
ใช่ด่าคนนี้
อ๋อเหรออ๋อเหรอเปิดเพลงปุ๊บอีพี่มิวบ่นอีกถ้าเลยนิดนึงบ่นหมดอีเนี่ยอี อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อ
หนึ่งสองสามไปแค่
ดีเด่นเด่นดี
ปกติปอนน่ะรูปของใครปอนก็จะส่งให้คนนั้น approve ใช่ป่ะ แต่ว่ารอบเนี้ยปอนต้องส่งทุกรูปให้ทุกคน approve
ยอมอย่างเงี้ย
ว่าเราสวย
match กันว่าอันไหนเลือก match อย่างนี้หรอ
เราจะมาใช้คอนเซปต์ว่า ไอ จี ใครคนนั้นรอดมันไม่ได้
แดดร่มพอดี
ถ่ายรูปบนเรือนะจ๊ะเธอ มึงพี่ก๊อฟเหมือนไม่ได้มากับเพื่อนเลยอะพี่ก๊อฟเหมือนมากับหลานนะ เธอ แต่เอ้ยแต่ก็เป็น feel เขาได้อะไรได้นะ ไม่ปอนเปลี่ยนเสื้อ อ๋อนุชา อ๋ออ๋อโทษโทษโทษอ๋อลูกลูกกูไม่มีนุชา เออลูกฉันเป็นแบบของเพื่อนอะไรเงี้ย เป็นแบบว่าแบบเพื่อนเพื่อนเพื่อนสาวอะไรเงี้ยอ่ะพอใจไหม อย่าว่าแต่เธอเลย ฉันก็พอใจประมาณหนึ่ง อ่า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 รูปนี้เขาเลือกรูปนี้เพราะว่าเขาสวยค่ะ
คอนเซ็ปต์ไอจีใคร
เขาใครเขาสวยค่ะไอจีใครคนนั้นรอดพี่มิวเธออะไรอ่ะ แต่ว่าและยางเธอแบบเก้งก้างขาเธอสวยนะรูปเนี้ย อืมหน้าไม่สวยสิ ชมแขนชมขาแล้วชมหน้าไหมเป็นอย่างนี้แหละอืมอ่ะโอเค เราเปิดโหวตกันนะคะคุณผู้ชมนะคะ ดูสิคะว่าใครจะชนะ Wanna Be On Top ในครั้งนี้ เฮ้ย พี่ก๊อฟเหรอ
ทำไมอ่ะ
พี่ก๊อฟชนะ
ชนะเพราะพี่มิวเปล่า
ชนะพอนุชาแหละชนะพอนุชาแหละเพราะว่าเพราะคนเข้าใจผิดว่านี่ไม่ใช่นุชาเป็นอีแบงค์ อ่าก็เลยโหวตให้อีแบงค์แทนเป็นรูปที่ดีที่สุด พี่ก๊อฟไม่เกี่ยวฮะ
ฟ้าสวย
คนค่ะหนูชมคนค่ะหนู